เป็นคนเก่งพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็จะแบบพอดีไงอย่างอีกคนนึงแบบ อีกอีกคนนึงแบบเป็นน้ำอีกคนหนึ่งเป็นไฟอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันได้มันก็พอดี
<laughs>
นะคะ
อ๋อเหรอมันก็ต้องแบบเป็นคนมีหยินก็ต้องมีหยางเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ ขอบคุณครับ
อืมมีน้ำก็ต้องมีไฟประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยใช่ก็ดีไหมล่ะครับ
ก็ดีไม่ได้ว่าอะไรว่าไม่ดี
แต่แต่แต่ฟอร์ดพูดได้ไหมเนี่ยฟอร์ดพูดได้นิดหนึ่งไหม
พูดได้ไม่ต้องนิดเลยพูดได้เยอะเลย
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
เรื่องของอะไร
น้อง ของอีกคนนั้นนะครับ เนาะ
คนไหนอ่ะ
คือคือพ่อน้องอ่ะน่ารักมากพ่อน้องนั่นแหละครับ
อ่ารู้เคยเห็นพ่อที่เขาทักไปอะเหรอ
ใช่เออพ่อเขาก็ทักมาให้กำลังใจตลอดเลยนะเจ๊บอกว่า
อืมอืม
เออยังไงก็ฝากแพรรี่ด้วยนะอะไรอย่างนี้
อืม
เขาน่ารักมากเป็นคนแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม
ลูกมีแบบความสุขกับพี่เขาก็ ฝากดูแลพี่เขาด้วยนะเขาดีมากเลยเนาะ
อืม
เขาก็เลยเออขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่ารักครับน่ารัก
ก็ดี พูดได้
ก็ดีก็นี่แหละครับแค่นี้แหละครับนิดเดียว
เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเออเรากลับไปคบกันอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาอีกไหมที่มันจะเป็นเรื่องช่องว่างที่มันแบบว่า
เมียนวัด
ฮะ
คือตะปุก
โอ๊ยตะปุกตะแป๊กอะไรล่ะ
กระทงปะเนาะโอ้อะไรปะคือจะชื่อปะหน่อยอี
กระ ตุมกระตุมกระตึมอะไรล่ะ อย่ามาพูดภาษานี้ฟังฟังไม่ออก
คือ
เอาภาษาไทยก่อนเอาเวอร์ชันภาษาไทยก่อนภาษาเขมรเอาไว้ทีหลัง
มาสุดาเต้ ทงปะเนาะโอ้
คุยกับ เอฟ ซี น่ารักค่ะเจ๊
มาตะปุกตะแป๊ก
มือแก้มันเต้นั่นนี่
<chuckles> นั่นน่ะ
ทมเสอะสัตบัล อาราปากีก็แต่ชื่อเนาะอะไรอย่างเงี้ย
คนนางพูดว่าอะไรเปลี่ยนแปลมาหน่อยสิ
อย่าไปแปลนะทุกคน
เป็นคนแปลมาเลย
ฟังออกทุกคำ แปลให้ทีค่ะ อยากไปน่านนะเจ๊ฟอยากไปน่านจังเลยพาไปหน่อยได้ไหม
อ่ะแล้วถามหน่อยอ่ะพี่พูดตรงๆเลยปัญหาอันหนึ่งที่ทำให้พี่ตัดสินใจออกห่างมาจากตัวเธอก็คือ ปัญหาอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า มันมีเสียงจากคนนอกเยอะไปที่มันพยายามแบบเข้ามาก้าวก่าย
อืม ใช่ อืม
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง
อ่าอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยฟอร์ดอันนี้ฟอร์ดฟอร์ดเข้าใจฟอร์ดรู้แล้ว
ระหว่างเราสองคน
ฟอร์ดฟอร์ดรับทราบ
อ่ะแล้วคิดว่าถ้าเรากลับไปคบกันมันจะเป็นแบบเดิมอีกไหม
อืมก็นี่แหละมันเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าตอนตอนที่ฟอร์ดคุยกับพี่แพรรี่ใช่ไหมฟอร์ดก็จะบอกเขาตลอดว่าแบบเออไม่ต้องมาบอกฟอร์ดนะว่าแบบให้เนี่ยฟอร์ดกำลังปรับอยู่ครับว่าแบบฟอร์ดจะไม่เอาเรื่อง ที่เขาบอกมา ทำให้ให้แบบฟอร์ดกับพี่ โดยโดยที่แบบคนอื่นมาป้อนข้อมูลให้อย่างเงี้ยฟอร์ดจะไม่เอาฟอร์ดจะพยายาม
นั่นแหละมัน มัน
ฟอร์ดจะฟอร์ดจะพยายามทำด้วยตัวเองแต่ว่าฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดจะปรับฟอร์ดเข้าใจแล้วที่เจ๊จะสื่อฟอร์ดฟอร์ดรู้อยู่ว่าถึงหมายถึงอะไร
เออนั่นแหละ
อ่าฟอร์ดเข้าใจครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าถ้ามันมันมันมีเรื่องแบบเดิมอีกอ่ะมันจะ มันจะเป็นความไม่สบายใจอ่ะ
ไม่แต่แต่ฟอร์ดแต่ฟอร์ดก็จะบอกไปแล้วนะครับบอกกับทุกคนเลยว่าแบบเออเวลามีอะไรอ่ะอย่าอย่าเพิ่งบอกฟอร์ดนะเดี๋ยวฟอร์ดจะขอทำเอง หมายถึงการที่แบบเออทักหาหรือว่าโทรหาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาบังคับฟอร์ดดีกว่าเดี๋ยวฟอร์ดทำเองให้ฟอร์ดรู้สึกว่าเออมันออกมาจากฟอร์ดนะไม่ใช่ออกมาจากคนอื่น แล้วแบบเวลาถ้าสมมุติว่าเวลามีปัญหากันอย่างน้อยแบบเออให้เราแบบเคลียร์กันเองดีกว่า
ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะ
อืมนั่นแหละครับ
นะคะ
อืมแต่เขาแต่แต่ก็ดีครับฟอร์ฟอร์ฟอร์บอกเขาไปแล้ว บอกทุกคนครับบอกทุกคน ใช่บอกแม่แม่แล้วครับ ดีไหมแบบนี้ดีไหม
ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันปัญหามันจะเป็น
แต่ก่อนแต่ก่อนฟอร์ดว่าเจก็เป็นนะฟอร์ดรู้สึกว่า
มันจะเป็นแบบเดิมไม่มีใครบังคับพี่ได้
เราก็ จริงเหรอ
ทุกคนสามารถให้ความเห็นกับพี่ได้แต่ไม่มีใคร
ใช
สามารถมาแนะนำความคิดพี่ได้แม้แต่คนเดียวเ
่
ถ้าตอนนี้ฟอร์ดก็เป็นแบบนั้นแล้ว
พราะว่าถ้าคนอื่น เพราะว่าถ้าคนอื่นชักนำความคิดพี่ได้เธอกับพี่จะไม่มีทางได้คุยกันวันนี้
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าในฝั่งของคนที่เขาเป็นห่วงพี่อะไรพี่ก็มีคนพูดเยอะว่าเขาไม่อยากให้พี่กลับอันนี้พี่พูดตรงๆว่าเ
ขนลุก ใช
อืม
ขาไม่อยากให้พี่กลับมาคุยกับเธอ
่ เออ ดูแล้ว
แม้แต่ที่ขึ้นกับไลฟ์กับเธอวันนั้นที่เธอยังพูดหยอกพูดล้อ
ขนลุก
ที่เธอยังแบบขึ้นไลฟ์กันวันแรกปุ๊บเลยเธอก็พูดหยอกพูดล้อเลยแต่พี่เป็นคนที่มีความความ จะใช้คำว่าความความเชื่อในความคิดตัวเองค่อนข้างสูงมากฉะนั้นเธอไม่ต้องก่
ใช
ลัวเลยว่าพี่อาจจะเป็นเหมือนฟังเขานะหรือให้เหมือนไม่ให้เขาพูดแต่ไม่มีใครสามารถชักนำความคิดพี่ได้แม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม
อืม
พี่ทำอะไรทุกอย่างพี่ฟังเสียงคนอื่นพี่รับฟังในฐานะเขาเป็นกัลยาณมิตรเขาอาจจะเป็นคนที่พี่นับ นับถือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรพี่ฟังหมดแต่ถ้าพี่จะตัดสินใจทำอะไรเหมือนถ้าพี่จะตัดสินใจพี่จะคุยกับเธอพี่ก็คิดดีแล้วว่า พี่ควรคุยกับเธอเพราะว่าเธอก็ไม่ได้
ขนลุก
เพราะว่าฟอร์ดน่ารัก
ทำอะไรให้พี่ ใช่ไหมไม่ใช่พี่แค่รู้สึกว่าอ่ะวันเนี้ยถามว่าทำไมพี่กลับมาคุยกับเธอไม่ใช่เพราะว่ามีคนบอกว่าพี่ควรคุยกับเธอหรือไม่ควรคุยกับเธอแต่พี่รู้สึกว่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างพี่กับเธอมันอยู่ในจุดที่เรายังสามารถกลับมาคุยกันได้แบบคนที่ดีกันเพราะว่า
นะ อ่า อืม
เราไม่ได้จากกันด้วยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายมันเป็นเรื่องรุนแรงเธอไม่ได้ทำอะไรให้พี่เจ็บช้ำน้ำใจถึงขนาดว่า
ใช่ถูกค่ะ
พี่ไม่สามารถกลับไปคุยกับเธอได้หรือ เธอก็อาจจะมองว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้ทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจมากจนถึงขนาดว่าเธอไม่สามารถคุยกับพี่ได้อันนี้พูดแบบ
อันนี้อันนี้ฟอร์ดก็พอทราบอยู่ครับ
เออ
<laughs>
อืม
น่ารัก
เพราะเพราะว่าฟอร์ดก็ค่อนข้างที่จะรู้อยู่ว่าฟอร์ดเป็นเด็กดีมากจริง
ฟอร์ดลุกเลย
เฮ้ย
ลงตัวเอง
เอาจริงไหมล่ะเจ๊ ไม่งั้นแบบฟอร์ดคงแบบไม่มีโอกาสหรอกเอาจริง
ไม่รู้ว่า
อ่ะแล้วแล้วขออีกนิดนึงเจ๊มันมีที่มีคนชอบว่าอะไรนะ เพราะว่าแบบฟอร์ดเงินหมดอะไรเงี้ยเหรอเลยถึงกลับไปหาเจ๊อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นคนที่มันอาจจะเป็นความเห็นของคนที่เขาไม่ได้ตามเธอ
อ่าอ่าโอ้ใช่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 
ความเห็นแบบนี้มันมีอยู่มันมีตลอดอยู่แล้วเพราะว่า คนที่เวลาเขามองความรักของคนที่เป็น แอล จี บี ที เขาต้องมองแบบนี้อยู่แล้วแล้วยิ่งเขาเห็นแบบพี่อยู่ในจุดที่พี่แบบ แบบพอมีอะไรอย่างเงี้ยเขาย่อมไม่เชื่ออยู่แล้วว่าจะมีคนมาหาพี่หรือคุยกับพี่เพราะความรู้สึกดีๆจริงๆหรือว่าเพราะว่า
น้ำตาจะไหล
ชอบอะไรในตัวพี่ซึ่งมันก็มันนี่เราก็ไม่ได้ไม่ได้แย้งเขานะเพราะว่าภาพความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ
อ่า
ใช่ไหมเออก็ไม่แปลกที่เขาจะมองแบบนั้นว่าไม่ใช่แค่เธอหรอกต่อให้เป็นคนอื่นเขาก็ต้องมองแบบนี้โดยพื้นฐานว่าไม่ได้จริงใจหรอกไม่ได้จริงใจหรอกมาเพราะว่านู่นนี้แต่ว่าถ้าเขาติดตามเธอนานๆน่ะก็เป็นไปได้ที่เขาจะเปลี่ยนความคิดที่เขาจะมองเธอหรือเขาจะมองพี่ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ก็คือต้องให้เขาได้เปิดใจและเขาได้ติดตามจริงๆ แล้วก็เหมือนแต่ว่าคอมเมนต์ที่ในลักษณะนี้ที่ดีจริงๆอ่ะมีนะเธอเข้าไปดูในเพจที่ติก็จะมีคนบอกว่าแต่ก่อนก็ตามมาตั้งแต่ตอนช่วงที่คบกันใหม่ๆก็ยังคิดเลยว่าเออเธอกับพี่ไม่น่าจะไปด้วยกันได้อะไรได้แต่พอแบบได้ติดตามมาเรื่อยๆเห็นอันนู้นเห็นอันนี้ก็
ใช่ครับ
ก็ก็เปลี่ยนความคิดไปอะไรอย่างนี้แล้วก็มองว่าเออ
น้องฟอร์ดเป็นคนจริงใจค่ะเจ๊ครูฟอร์ดเป็นคนจริงใจ
มีบางมุมที่แบบเออเราอาจจะเหมาะสมกันอะไรกันแบบนี้
อืม หาได้ยากเด้อ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอะไรนะฟอร์ดอย่าติดเล่นคือฟอร์ดเป็นแบบเนี้ยเจ๊ฟอร์ดว่าถ้าถ้ามันหายไปอะฟอร์ดว่ามันคงไม่ดีมั้ง
อืม แต่อะในมุมของพี่พี่พูดตรงๆว่าเรื่องติดเล่นอ่ะพี่ไม่ได้มีปัญหาหรอกพี่มองว่าพี่พี่พี่ก็พูดกับ
เนี่ยแต่เซลแบบ
เอฟซีไปแล้วพี่บอกว่า
มันเป็นตัวของตัวฟอร์ดเนาะ
เอ่อ การที่คนเรามันรักกันมันจะหยอกล้อกันน่ะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นบางสถานะหรือบางโอกาสที่อ่าเหมือนสมมติพี่เตือนเธอใช่ไหมเรื่องที่ว่าอย่าไปพยายามสิบแปดบวกเกินไปในทุกอย่างอย่างเงี้ยมันคนอื่นเขาไม่ได้มองว่ามันสนุกแต่ว่าถ้าพอทุกอย่างปุ๊บมันกลายเป็นไปลงไอ้ที่อันนั้นน่ะพี่รู้สึกว่ามัน
อืมขนลุก
มันก็ดูไม่มันก็ดูไม่ได้จริงๆในมุมพี่พี่รู้สึกว่า ถ้าแซวกันก็จะต้องไปแต่เรื่องนั้นแซวกันก็จะต้องไปแต่เรื่องมันไปจบที่เรื่องนั้นมันไม่ใช่การเล่นกันในแบบเล่นแบบน่ารักแบบที่มันไม่ต้องไปแบบจบที่มันเรื่องของสิบแปดบวกอ่ะ
เนี่ยพอได้จริงๆกับพอได้มาจากใครรู้ไหม ขอไม่พูดดีกว่า
กลัวกลัวเจ๊มี
ไม่เราก็ต้องเราก็ถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันถ้าสมมติพี่กับเธออยู่ด้วยกันแล้วไม่เราไม่ได้ไลฟ์แบบนี้หรือเราไม่ได้แบบ
อืม
โพสต์ลงโซเชียลลงอะไรอย่างเงี้ยคุยกันอยู่สองคนเล่นกันเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะแต่ว่าของของเธอที่มันแบบไม่ค่อยปกติคือก็เธอก็จะโพสต์ลงอย่างเดียวเลยอะ
โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า ก็ฟอร์ดได้มานั่นแหละตอนแรกฟอร์ดไม่ค่อยชอบฟังชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอกมันพอ คนมันพูดติดหูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช
ถ้าเราอยู่กันสองคนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยค่ะเธอจะหยอกพี่อะไรพี่เกี่ยวกับเรื่องนั้นพี่ก็รู้เพราะว่าบางครั้งพี่ยังหยอกเธอเลยพี่ก็หยอกเธอเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
่ แต่ฟอร์ดเป็นคนแบบขี้แกล้งดิเจ๊เจ๊ยังชอบอยู่มันเป็นเหมือนเดิมเลยนิสัยน่ารักเหมือนเดิมเลย
มันอยู่ที่บริบทแล้วกันว่ามันการแกล้งมันไปถูกมันถูก
เด็กอ้อน
อย่างแบบอย่างแบบออกกำลังกายอย่างแบบออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
เอาเอาไปวางไว้ตรงไหน
<laughs> เออเจ๊อะไรอย่างเงี้ย
เอามันอยู่มันเออเข้าใจไหมล่ะ แล้วเหมือนที่พี่บอกเธอไงว่าคนตามที่ที่เธอไม่เข้าใจว่าพี่ซีเรียสอะอย่างเรื่องเรียนเออก่อนก่อนที่เราจะมีปัญหากันคืนนั้นน่ะที่พี่พูดว่า
อ่าอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอันนี้เข้าใจแล้ว
เออมุมแบบเนี้ยพี่ขอได้ไหมแบบว่าพี่เซนซิทีฟกับเรื่องแบบเนี้ยเอออะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
น่ารักมาก
ไม่ใช่เข้าใจป่ะเนี่ยก่อนจะไปน่ารักน่าอะไรเนี่ย
เข้าใจสิผมเข้าใจแล้วพอเจ๊พูด
เข้าใจหรือเปล่า
เจ๊พูดมาตั้งหลายรอบแล้ว เรื่อง
หลายรอบที่จะมีอีกไหม
เอ้า แต่ว่าฟอร์ดก็ไม่ได้ลงอะไรไม่น่ารักเด็กอะอย่างไอ้ที่ฟอร์ดลงไอ้ผลไม้อะผักอะไรเงี้ยมัน ถ้าถ้าคนเรา
ไม่ไม่มันสื่อเลยคนรู้เลย
<laughs> เอาเหรอโอเคแสดงว่าแสดงว่ารูปนั้น
ลงแบบคนลงมะเขืออย่างเงี้ยคนลงมะเขือลงเธอลงมะเขือลงหมูยออย่างเงี้ย คนเขาไม่คิดไปอย่างอื่นหรอกค่ะ
จริงเหรอ
ร้อยทั้งร้อยเขาไม่คิดไปอย่างอื่นหรอกใครก็จะคิดไปเรื่องไหนอ่ะเธออ่ะเธออ่ะอ่ะคนจะคิดไปทางไหนอ่ะ
ฟอร์ดคิดว่าหมูยอมันคือแบบอร่อย
มันไม่หมูยอหรอกหมูยออร่อยอ่ะ
ฟอร์ดไม่เคยเห็นไงมันใหญ่มากอะเหมือนแบบเวลากินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอลงอ่ะเธอก็รู้ว่าเธอหมายถึงอะไรตัวคนลงเองอ่ะมันรู้มันจะไปมึนไม่มึนว่าไม่รู้เหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนใช่ปะ
รู้
มันไปไม่ได้แล้วค่ะยาก ยาก ยากมาก
ได้เดี๋ยวจะลดลดเรื่องนี้ละเรื่องแบบอะไรสิบแปดบวกสิบแปดบวกอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ค่อยชอบจริงๆเลยผมไม่ค่อย
ไม่หยอกกันได้เราก็หยอกกันเป็นเรื่องอื่นที่มันไม่ต้องไปจบด้วยอะไรที่มันสิบแปดบวกที่ไม่ต้องไปเรื่องเพศอย่างเดียวอ่ะ
ฟอร์ดเป็นครูสุขาฟอร์ดชอบเรียนอะไรแบบเนี้ย
มันไม่ใช่ฟอร์ดมันไม่ได้หรอกเนี่ยแล้วถ้าพูดแล้วเธอไม่เข้าใจอะพี่จะจะเครียดอีกแหละถ้าแบบ
โอเคโอเค เข้าใจแล้วฟอร์ดแกล้งเล่นเฉยๆไม่อยากให้เจ๊เครียดเยอะไง
พูด ไม่เราแยกแยะได้เรื่องเครียดเรื่องไม่เครียด
โอเคโอ